มาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ มาดูอ่านโจทย์ก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกว่าวัตถุหนึ่งถูกปล่อยให้ไถลอยู่ในชาม ชามอะไรวะ อ๋อ สงสัยตัวนี้เป็นชามมั้ง เป็นชามใหญ่น่าดูเลยเนอะนะครับ จากตำแหน่งที่สูงจากส่วนที่แบนราบ AB ส่วนที่แบนราบ AB คือตรงนี้ เขาปล่อยมาจากที่มันสูง 1 เมตร ถูกไหมโอเคนะ ถ้าส่วนที่แบนราบของชามนั้นยาว 3 เมตร ก็คือตรงนี้ ตรงพื้นราบเนี่ย3 เมตร แล้วมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือ 0.2 แสดงว่าสากไหม ตัวนี้สาก แต่ตรงส่วนโค้งเนี่ย ตรงชามเนี่ยมันลื่น ก็หมายถึงตรงนี้ป่ะเนี่ย ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ลื่น ถูกป่ะ ตรงนี้ลื่น ถ้าตรงนี้มันลื่นเนี่ยน้องถามหน่อยว่ามันกินจูนเราไหม มันจะไม่กินจูน แต่ตรงนี้สากไหม งั้นไอ้ส่วนที่มันจะกินจูนเราอ่ะ มันจะกินตรงนี้ น้องว่าจริงป่ะ มันจะกินจูนตอนที่วัตถุเนี้ยมันสัมผัสกับพื้นราบ โอเคไหม จงหาว่าวัตถุจะไถลอยู่ จนกระทั่งจะไปหยุดนิ่ง ที่ตำแหน่งห่างจากจุด A เท่าไหร่ โอ้ ข้อนี้น่าสนใจ ก่อนที่จะทำข้อนี้พี่ต้องถามก่อนนิดนึงก่อนว่า ภาพนี้จะเป็นลักษณะอย่างไง น้องครับมันอาจจะหมายความว่าอย่างนี้ก็ได้นะ วัตถุได้หล่นลงมาอย่างนี้ป่ะ เร็วไหมเร็ว แล้วมันอาจจะไปหยุดละหยุดตรงไหนก็ไม่รู้ จริงไหม ถูกป่ะ นะครับ แต่ถ้าสมมตินะ ว่าวัตถุตัวนี้หล่นลงมาแล้วมีความเร็วเยอะไหม เยอะแล้วปรากฏว่าตอนที่มันวิ่งไปทางพื้นราบตรงนี้มันเจอความสากป่ะ แต่ความสากตรงนี้ มันก็กินจูนจริงไหม มันกินจูนไปแต่ถ้าเกิดมันกินจูนไม่หมด วัตถุก็จะยังอะไรต่อ ยังมีความเร็วต่อนั้นวัตถุก็ยังอาจจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม ได้แต่ว่าถามหน่อยขึ้นไปเนี่ยจะสูงเท่าเดิมไหม ไม่เพราะอะไรอีกทีนึงนะน้องเดี๋ยวยังไม่ต้องคำนวณนะ ตอนนี้น้องมีพลังงานอะไรอยู่ พลังงานอะไรครับ พลังงาน อย่างนี้ให้น้องยืนอยู่เดี๋ยวก่อนสุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันจะจบยังไง จบที่พื้นราบน้องว่าจริงไหม งั้นน้องควรจะยืนอยู่ที่ไหน น้องก็ควรจะไปยืนอยู่ที่ไหนน้องเอาจริงๆแล้วเนี่ยให้น้องจินตนาการว่าน้องก็ควรจะยืนอยู่ที่พื้นราบเนี่ยป่ะ ไปยืนอยู่ที่พื้นราบตัวนี้ แต่เหตุการณ์ข้อนี้เราต้องจินตนาการก่อนนะถ้าน้องยืนอยู่พื้นราบเนี่ยแล้วเราปล่อยวัตถุใช่ป่ะแสดงวัตถุไม่มีความเร็วนะ แสดงวัตถุไม่มีพลังงานจลน์นะจุดที่น้องเห็นตรงนี้ แต่มันอยู่เหนือหัวน้องป่ะแสดงมันมีพลังงานศักย์พอปล่อยลงมาเร็วไหม เร็วระหว่างที่ปล่อยลงมาตรงนี้มีใครกินจูนมันไหม ไม่มีเพราะว่าพื้นตรงโค้งตรงนี้มันทำไมมิวมันเป็นศูนย์คือมันไม่สากแสดงเขาจะไม่กินจูนมัน พอหล่นลงมามีความเร็วไหม มีพอมีความเร็วปุ๊บ มีพลังงานจลน์ไหมมีพอมีพลังงานจลน์ปุ๊บเจอ สากไหมตรงนี้สากไหม สากปุ๊บกินจูลไหม กินแต่อาจจะกินไม่หมดหรือกินหมดพี่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้ากินไม่หมดอ่ะ มันก็จะไปต่อแล้วขึ้นไปป่ะ คำถามนะน้องคิดว่ามันจะขึ้นไปได้สูงเท่ากับ1 เมตรฝั่งนี้ไหม ไม่เพราะ พลังมันน้อยลง พลังมันน้อยลง จริงๆไม่ต้องเอางี้ไม่ต้องฟิสิกส์อ่ะ พี่ถามน้องนิดนึงว่าน้องเจอความสากตรงนี้น้องช้าลงป่ะ น้องคิดว่าน้องจะขึ้นไปได้ สูงเท่าเดิมป่ะไม่หรอกเอาแบบ make sense ธรรมดาทั่วไปอ่ะแต่ถ้าพื้นราบตรงนี้มันไม่สากอ่ะ คือไม่มีอะไรสากเลยน้อง สมมุติเหตุการณ์นี้มันไม่สากเลยซึ่งเป็นไปได้ไหม ในโลกความจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะไม่มีอะไรสากเข้าใจไหมแต่ถ้าเราเอาตามที่พี่สมมุตินะว่าพื้นราบตัวนี้ก็ไม่สากด้วยไม่มีมิวด้วยน้องว่าที่เกิดเหตุการณ์อะไรรู้ป่ะ เกิดเหตุการณ์นี้ครับปึ๊บแล้วขึ้นไปกี่เมตร1 เมตรแล้วก็ลงมาปึ๊บแล้วขึ้นไป1 เมตรแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีวันหยุด อีก100 ปีผ่านไปมันก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ย น้องเข้าใจไหม เพราะว่ามันไม่มีใครมากินอะไรน้อง มากินจูลมัน น้องงงไหม มันอย่างเงี้ยน้อง ฟังนะสมมติจินตนาการเล่นๆนะ ถ้าพี่เปรียบเสมือนพลังงานเป็นเงินน่ะ ถ้าน้องมีตังค์เนี้ย10,000น้องหล่นลงมาตรงเนี้ย น้องก็ยังมีตังค์10,000อยู่เพราะไม่มีใครมากินจูลน้อง แล้วน้องมี10,000น้องวิ่งไปทางนี้มีใครมากินจูลน้องปะ ก็ไม่มีเพราะพื้นมันลื่นสมมุตินะ น้องก็ยังมี10,000 10,000น้องขึ้นไปที่เดิมได้ เพราะน้องมีตังค์เท่าเดิม น้องก็ขึ้นไป เป็นพลังงานศักย์เหมือนน้องเอาตังค์ไปฝาก10,000แล้ว10,000น้องก็ถอนมาเป็นพลังงานจลน์แล้วน้องก็วิ่งมาอย่างเงี้ย มันไม่มี คือเอาง่ายๆไม่มีใครมากินจูลของอะไร ของมวลตัวเนี้ยมันจึงวิ่งไปวิ่งมาเรื่อยๆแค่เปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์มั่งพลังงานจลน์มั่งพลังงานศักย์มั่งพลังงานจลน์มั่งแต่ในข้อนี้ครับมันจะมีการกินจูลอยู่ตรงนี้พอพื้นมันทำไมนะ พื้นมันสากอันนี้พี่อธิบายยาวนะครับเพราะพี่อยากให้น้องเข้าใจมันตรงนี้จะมีความสากอยู่ซึ่งมีมิวเท่าไหร่นะ 0.2 0.2 งั้นมันสามารถกินจูลป่ะ กินใครกินจูลเรา แรงเสียดทานเขาก็ทำงาน แต่การทำงานของแรงเสียดทานนั้นน่ะเป็นการทำงานที่เราจะเสียจูลถ้าเรามองในแง่ของว่าเราเป็นวัตถุ ถ้าเราเป็นวัตถุเนี่ย เวลาเราวิ่งผ่านแรงเราวิ่งผ่านพื้นสากๆเนี่ย นั่นน่ะเรามีจูลอยู่แต่เราเสียจูลให้มัน นะครับแล้วเราเสียเงี้ยไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราหมดไหม หมดเมื่อเราหมดปุ๊บแน่นอนครับเหตุการณ์มันจะจบที่ว่าวัตถุมันจะต้องอยู่ที่พื้นราบนี่แหละมันคงไม่ไปค้างเต่ออยู่ข้างบนหรอกจะบ้าไปค้างเต่ออยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ พอข้างบนมันก็ไหมลื่นไหมมันก็ต้องหล่นลงมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นน้องลองจินตนาการนะ พี่ถามน้องคำหนึ่งน้องจะคิดยังไงดีอ่ะพี่ให้น้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดเลยน้อง จุดเริ่มต้น สักวันวัตถุมันต้องมาอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งน้องว่าจริงไหม ถูกไหมครับน้องตั้งใจฟังนะถูกไหมโอเค พี่ถามน้องคำหนึ่งว่าสุดท้ายแล้ววัตถุอาจจะต้องอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ไหม อาจจะต้องอยู่ตรงนี้ไหม น้องสมมุติไปไม่ต้องกลัว นี่คือจุดเลยน้อง สุดท้ายที่มันจะมาอยู่ สมมุตินะเราสมมุติไป สุดท้ายก็ถามว่ามันจะอยู่ห่างจากตำแหน่ง A เนี่ยเท่าไหร่ น้องอย่าไปสมการอะไรมากมายเดี๋ยวเราค่อยว่ากันก่อนมันเป็นแค่ ตรงนี้เท่านั้นแหละ แต่ฟังนะตรงนี้ใครจะกินจูลเรา แรงเสียดทานจะกินจูลเราแต่พี่จะไม่สามารถเขียนหัวลูกศรแรงเสียดทานได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนที่วัตถุหล่นลงมาตรงนี้แล้ววัตถุพุ่งไปทางนี้ แรงเสียดทานจะชี้ไปทางนี้เพราะมันจะสวนกับ วัตถุแต่สมมุติว่าวัตถุเนี่ยวิ่งไปแล้วขึ้นไปต่อ ตอนที่วัตถุหล่นลงมาวัตถุวิ่งไปทางนี้ป่ะ แรงเสียดทานก็ชี้ไปทางไหน ชี้ไปทางนี้เพราะพี่จะไม่เขียนหัวลูกศรแรงเสียดทานแต่แรงเสียดทานหัวมันเปลี่ยนได้ เข้าใจไหมคือพูดง่ายว่ามันจะสวนกับ V ตลอดสวนกับทิศทางของวัตถุที่วิ่งแต่ช่างหัวมันน้องไม่ต้องสนใจหรอกแต่มันมีแรงเสียดทานทำงานอยู่ที่พื้น คราวนี้ วิธีการตั้งของเราก็คือพี่จะมองเป็นอะไรนะ เขาเรียกใช้กฎทรงพลังงานหรือกฎอนุรักษ์พลังงาน พี่จะมองไงของพี่ พี่จะเขียนไม่เหมือนชาวบ้านเขาจริงๆครับก็คือว่าพี่จะตั้งสมการว่า จูลอะไร จูลเริ่มต้น เท่ากับจูลที่อะไรน้อง จูลที่เหลือจูลเริ่มต้นของวัตถุ เท่ากับจูลที่เหลือของวัตถุบวกด้วยอะไรน้อง จูลที่เสียของวัตถุจูลที่เสีย จูลที่วัตถุเสียไป ซึ่งมัน make sense อยู่แล้วครับว่าน้องเหลือตังเท่าไหร่ น้องเอาตังที่น้องเหลือบวกกับตังที่น้องเสียถ้าน้องมารวมกัน มันจะเท่าตังที่น้องมีตอนแรกเนี่ยคล้ายๆกัน แต่ตังในที่นี้เรามองเป็นจูลเข้าใจไหม นะครับเพราะ จุดเริ่มต้นของเราเท่าไหร่เนาะ ก็คือพลังงานอะไรที่เรามีอยู่ พลังงานศักย์ซึ่งก็คือ M G แล้วก็ H เท่ากับ น้องครับมันไม่เหลือเพราะเขาบอกว่าให้สุดท้ายให้ทำไมนะ ให้มันหยุดนิ่งนั่นหมายความว่า เจ้ามวลตัวเนี้ย มันจะมีอะไรน้อง มันจะมีความเร็ว เท่าไหร่นะ ศูนย์ไหม ถูกปะ นะแสดงว่าจูลของมันจะไม่เหลือเลย มันจะไม่เหลือจูลอะไรเลย จริงไหมครับมันไม่เหลือจูลอะไรเลยคือมันถูกกินหมดเลยใครกินเขาเสียหมดเสียให้กับใคร จูลจากแรงเสียดทานเพราะจูลที่เหลือตัวนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือศูนย์ไหม อ่ะเหลือศูนย์เพราะว่าอะไรน้อง อ่ะพี่เขียนก่อนพี่เขียนจะช้าแล้วกัน แต่จริงน้องไม่ต้องเขียนอย่างนี้หรอกเพราะสุดท้ายมันทำไม มันน้องก็ต้องแทน v เป็นศูนย์อยู่ดีจริงป่ะเพราะทั้งหมดนี้จริงก็ได้อะไร ได้ศูนย์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขียนไว้เลย แล้วน้องเสียให้กับใคร เสียให้กับการทำงานของใคร โอเคไหม คราวนี้ เรามาแทนค่าตัวเลขลงไปกันดีกว่า M เท่าไหร่ไม่รู้ G ก็ G ก็10เหรอ H S เท่าไหร่น้อง1ป่ะ1ป่ะสูง1ป่ะ แทนเข้าไป1เท่ากับเศษ1ของ2 M ไม่รู้ V อะ V ก็0ป่ะเพราะความเร็วปลายมันหยุดนิ่งป่ะแล้วบวกได้เลยน้อง work แรงเสียดทานทำงานไหม แรงเสียดทานก็ F ป่ะแล้วทำงานอ่ะ work สูตรคืออะไรแรงคูณด้วยระยะป่ะมันก็เป็นระยะอะไรดี S แล้วกัน น้องอย่าเพิ่งไปสนใจเลข3เพราะว่าน้องจะไปตอบเลข3ไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะน้องไม่รู้เหมือนกันว่ามันอาจจะ ไป3เมตรมันขูดไปกับพื้นตรงนี้ที่สากๆ3เมตรแล้วมันอาจจะขึ้นไปต่อแล้วอาจจะลงมาต่อแล้วก็ขูดอีกอ่ะอาจจะขูดอีก3เมตรก็เป็น6เมตรแล้วขึ้นไปต่อแล้วอาจจะลงมาอีก แล้วก็ขูดอีกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถูกมันเอาง่ายๆมันจะต้องขูดกับพื้นสากๆตรงนี้กี่เมตรก็ไม่รู้อ่ะกี่ครั้งก็ไม่รู้อ่ะแต่รวมแล้วระยะที่ถูกขูดเราให้เป็นอะไรน้อง เราให้เป็น S นะโอเค อ่ะมาดูกันต่อเริ่มไง อันนี้อะไรต่อ10ป่ะ10เลยน้อง 10m เท่ากับอะไรนี้ อันนี้0แล้วนะ บวกด้วยอะไร F นี่คือมิวป่ะ มิวแล้วคูณ n แล้วอะไร S ต่อ เสร็จแล้ว ลองครับอ่ะโยกมาตรงนี้หน่อยนะ 10m เท่ากับ0บวกอ่ะ0ไม่ต้องเขียนแล้วมิวเท่าไหร่น้อง 0.2 n เท่าไหร่ แม่ n เท่ากับ mg ไหมเพราะนี่มันกดป่ะ mg งั้นพื้นก็ต้องดันเท่าไหร่ n คือ natural force หรือ normal force หรือแรงปฏิกิริยา n เท่ากับ mg ได้สำหรับข้อนี้นะตอบได้เลย n เท่ากับ mg ก็คือเท่าไหร่ ก็ mg ป่ะเนี่ย m แล้วอะไร g แล้วก็ s ป่ะแบบนี้ งงป่ะไม่งงนะคราวนี้ m ตัด m ไหม ตัดแล้ว g เนี่ยจริงๆแล้วก็คืออะไรนั่นเองครับ10ป่ะ10 10คูณ 0.2 ก็ได้2ป่ะ เอา2ย้ายไป เดี๋ยวจะงงกัน ได้2เลยเนี่ย s เพราะ2ตัดกับนี่อะไรได้5เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องฟังนะ s เท่ากับอะไร5เลยน้อง5เมตรงงไหม s นี่คืออะไร ระยะทางที่ใครจะทำแรงเสียดทานต้องทำงาน5เมตร นั่นหมายความว่าแรงเสียดทาน จะต้องทำงาน5เมตร งงไหมแสดงวัตถุจะต้องถูกับ จะต้องเจอแรงเสียดทาน5เมตร จะต้องขูดกับแรงเสียดทาน5เมตรเราเห็นไหมว่าตรงที่มีแรงเสียดทานก็คือบริเวณนี้ป่ะ แต่มันมีแค่กี่เมตร3เมตรนั่นหมายความว่า มันจะต้องถูกสัมผัสกับพื้นสากๆ5เมตรนะครับน้องมันถึงจะโดนกินจูลหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันหล่นลงมาตรงนี้เสียจูลไหม ไม่เพราะพื้นมันลื่นแต่ตอนนี้จะโดนขูดป่ะขูดเสียจูลป่ะเสียขูดไปกี่เมตรละ3เมตรแต่มันต้องขูดกี่เมตร5เมตรแสดงว่าความเร็วมันยังไม่หมดเมื่อความเร็วไม่หมดมันขึ้นไปต่อ แล้วก็ลงมา แล้วลงมาอีกเมื่อกี้โดนขูดไปกี่เมตรแล้ว3เมตรมันต้องขูดทั้งหมดกี่เมตร5เมตรงั้นมันต้องถลายมาได้กี่เมตร2เมตรคือเราจะต้องให้แรงเสียดทานได้ทำงาน5เมตรเมื่อกี้ทำไปกี่เมตรละ3แสดงว่านี่ต้องถลายมาอีก2เมตรนั่นหมายความว่าอะไร มันจะต้องยังไงดีว่าเขียนยังไงดีเนี่ยกลายไปเขียนยากเลยก็คืออะไรเนี่ย ไปป่ะ แล้วก็กลับมานี้อีกให้ได้กี่เมตร ให้ได้5เมตร แสดงว่ามันตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ อีก2เมตรป่ะตรงนี้ พี่พูดยังไงเนี่ย2เมตรแสดงว่าไอ้ตรงนี้ต้องเท่าไหร่ ห่างจาก A ตรงนี้ต้องเท่าไหร่เนาะ กี่เมตร1เมตรป่ะ ถูกป่ะเนาะพี่ก็ไม่รู้จะเขียนยังไงนะ เอาถูกป่ะเพราะเขาบอกว่าให้ห่างจาก A อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องดูจากรูปเลยนะครับน้องก็จะได้ว่าอะไรครับ จะห่างจาก A อะไรน้อง A 1เมตรนั่นเอง คือแสดงว่าที่ทำไม่รู้จะแสดงว่าไงอ่ะแต่ให้น้องเข้าใจเองแล้วกัน ว่ามันจะต้องขูด ไปกับพื้นสากๆเนี่ย5เมตรไอ้นี่ขูดไปกี่เมตรละ3และนี่อีกเท่าไหร่2แสดงว่ามันห่างจากจุด A ตรงนี้เท่าไหร่ อีก1เพราะว่ามันทั้งหมดมันต้อง3อ่ะงั้นไอ้ตรงนี้ก็ต้องอีก1ก็ต้องห่างจะห่างจาก A อีก1เมตรนั่นเอง เพราะมันต้องถูกี่เมตร5เมตรนะครับอันนี้เราไปตีความเข้าใจเขียนอย่างเงี้ยแหละเนาะ บางทีจะมาตั้งเขียนเป็นคำบรรยายมันก็ยาวอ่ะนะ